โอเค แต่นี้มาดูข้อบ่งชี้ และข้อห้ามในการนวดหรือควรระวังในการนวดตามมาตรฐานการนวดไทยเลยนะ ก็จะแบ่งการข้อบ่งชี้ในการนวด 11 ข้อ แล้วก็ข้อห้ามไป12 ข้อ ซึ่งสิ่งที่เราต้องสกรีนนั่นเอง คนนี้มาเราจะนวดได้ไหม คนนี้มานวดไม่ได้ เราจะดูจากอะไรนี่แหละ นะที่นางถามไว้ มันก็จะได้เป็นเกราะป้องกัน แล้วก็เป็นการป้องกันการเกิดอันตรายจากการนวด นะครับ นอกจากเราจะมีมาตรฐาน GMP แล้วใช่ไหมครับลูก นะครับ ข้อบ่งชี้มาดูข้อบ่งชี้ ข้อบ่งชี้หมายถึงว่าเราจะนวดใครได้บ้าง เช่นการบวมเงี้ย การบวมแบบไหนนวดได้ การบวมที่ไม่ได้เกิดจากการอักเสบนะครับ การอักเสบเนี่ยมันเดี๋ยวจะดูได้ไง การบวมที่เกิดจากอักเสบคือจะมีลักษณะปวดบวมแดงร้อน อันนี้ปวดจากการอักเสบนะ ในระยะนี้ห้ามนวดจำไว้เลย ปวดบวมแดงร้อน เช่นไปโดนหกล้มมาใหม่ๆ เดินเท้าแพงมาใหม่ๆ บวมฉึ่งเลย แล้วสัมผัสก็รู้สึกร้อน อักเสบแดง อย่างเงี้ย ห้ามนวดนะลูก แต่นี้ถ้าบวมแบบที่นวดได้ อันนี้เราจะพูดถึงกรณีที่นวดได้ เช่นบวมน้ำ กดแล้วมันฉุๆนะครับ มีการคั่งของเลือดและน้ำอยู่ เนื้อมันบวมบวมขึ้นมาแล้วกด แต่ไม่มีร้อนไม่มีการเจ็บ นะ บวมแบบร้อนไม่เจ็บ ร้อนแล้วไม่เจ็บ ร้อนไม่และไม่ร้อนไม่เจ็บ อันนี้นวดได้ นะ บางทีมันบวมน้ำ หรือบวมเนื่องจากการที่อุดตันของท่อน้ำเหลือง อันนี้ก็บวมเป็นบวม ใหญ่เลย ท่อน้ำเหลืองอุดตัน นะครับ น้ำเหลืองหรือน้ำมันก็ไหลกลับไม่ได้ สังเกตว่าบวมที่นวดได้คือต้องไม่แดงไม่ร้อน นะ และไม่เจ็บ ไม่เจ็บรุนแรง แต่ถ้าบวมแบบนวดได้มี2แบบ คือบวมแบบน้ำหรือบวมแบบน้ำเหลืองคั่ง นะครับ บางคนบอกบวมแขนมาอะไรมาเงี้ยต้องเช็คดูเจ็บไหมเจ็บรุนแรงไหม สัมผัสดูซิร้อนไหม แล้วเพิ่งไปโดนมาไหม ไปโดนอะไรกระแทกมาหรือโดนพิษสัตว์กัดต่อย ยิ่งไปโดนอะไรกัดต่อยบวมขึ้นมาเนี่ย อันนี้ต้องอาจจะ
ส่วน มากคนไข้ชอบโกหก
ใช่ ลูกค้าบางทีเขาก็โกหก ถ้าเป็นกล้ามเนื้อปวดตึงกล้ามเนื้อ นะ ปวดตึงเจ็บกล้ามเนื้อพอนะพอประมาณ กล้ามเนื้อเส้นเอ็นอะไรต่างๆเหล่านี้ก็สามารถนวดได้ แขนขาชา จริงๆก็นวดได้ก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ควรจะ ถ้านวดแล้วไม่ดีขึ้นให้ส่งต่อตามที่อาจารย์บอกตั้งแต่แรกเนาะเพราะการชามีหลายสาเหตุ ชาอาจจะเกิดจากระบบประสาทที่ผิดปกติ หรือเกิดจากรอยโรคเช่นกระดูกทับเส้นหมอนทับเส้น นะหรือชาจากโรคบางโรคที่ทำให้เส้นประสาท มันติดเชื้อเข้าไปก็มีนะให้สังเกตว่ามีไข้ด้วยหรือเปล่า นะครับถ้ามีการติดเชื้อเนี่ยจะมีไข้ด้วย แล้วเราก็สามารถนวดแบบขับเสมหะโดยการเคาะปอดได้ บางคนมีเสมหะแล้วก็มีการเคาะปอดอันนี้พูดถึงโดยตัวทั่วไปแต่ในที่นี้เราไม่ได้มีการสอนกัน นะครับ อันนี้กรณีที่นวดได้4กรณีแล้วนะ ทันไหมสงสัยตรงไหนไหม แขนขาชาถามว่านวดได้นวดได้ ถ้ามันเป็นเรื่องของกล้ามเนื้อตึงรั้งแล้วไปบีบเส้นเลือดไว้ เลือดลมเดินไม่สะดวกพอเรานวดอาการชาก็ลดลงได้ครับ แต่ถ้าชาแล้วเอ๊ะนวดแล้วไม่ดีขึ้น นวดแล้วสงสัยว่าจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับเส้นประสาทไขสันหลังสมอง พวกนี้ก็ต้องควรส่งต่อนะ แจ้งให้เขาไปหาหมอ นะครับ ภาวะเกิดแผลที่ผิวหนัง ในกล้ามเนื้อเยื่อหุ้ม ข้อต่อพวกพังผืดต่างๆไงลูก ที่บอกว่าเอ้ยมันแข็งตัวมันตึงมันรั้งเป็นพังผืด นะเป็นพังผืดเรื้อรังอย่างเงี้ย อันเนี้ยสามารถนวดได้ หรือบางคนข้อมันติดขัดเนื่องจากไม่ได้ใช้งานหรือมีการบาดเจ็บแล้วก็ใส่เฝือกใส่อะไรไว้นานๆนะ เยื่อหุ้มข้อเราก็นวดกล้ามเนื้อที่อยู่โดยรอบได้ นี่นวดอันนี้เป็นการเน้นการรักษามากขึ้นต้องมีความรู้มากขึ้น นะครับกล้ามเนื้อที่เกิดการแข็งเกร็งหรือเป็นตะคริวเงี้ย ตะคริวเงี้ยเราก็นวดได้ นะครับมันเกร็งขึ้นมาเลย หรือตะคริวน่องเห็นไหม บางคนเกร็งมีหงิกเกร็งแขน กล้ามเนื้อเกร็งปวดข้อศอกปวดอะไรไหล่อะไรเงี้ย
ก็ค่อยไล่ทีละจุด
ก็พื้นฐานเรามีไง เรามีพื้นฐานว่าเป็นตรงไหน นะครับ เป็นตรงไหนเราก็นวดบริเวณตรงนั้นเรามีเส้นพื้นฐานอยู่ แล้วถ้าเรียนลงไปอีกนะก็จะมีจุดบำบัด12โรคอันนั้นก็เป็นเรื่องของการบำบัดแล้ว อันนี้เราอยู่ในขั้นของการนวดสุขภาพ นะครับ กรณีเจ็บปวด มากรุนแรงให้นวดด้วยการลูบไล้เบาๆเห็นไหม ห้ามกดด้วยความรุนแรง เกิดเขาเจ็บรุนแรงอยู่ถามว่านวดได้ไหมได้แต่ต้องทำเบาๆ ไม่ใช่ว่าแรงมาก็แรงไป no pain no gain นะบางคนบอกต้องทนเจ็บถึงจะหาย มันไม่ใช่ อันตรายเพราะว่าถ้าเราทำเกิน limit ไปคนไข้ระบมมากขึ้น ที่สำคัญคือหลังนวดแล้วเราต้องตรวจประเมินต้องสอบถาม ต้องรับผลของการนวดด้วย ถ้าเรานวดแล้วเรารู้สึกดีขึ้นเบาสบายหายปวดอันนั้นคือถูก แต่ถ้านวดแล้วมันเจ็บมากขึ้นมันระบมมากขึ้น อันนั้นแหละ
เขาชอบงัดเส้นอ่ะอาจารย์ เขางัดให้มันไล่เส้นออกไปให้มันดีแต่ทีนี้ว่าเราอ่ะเจ็บอ่ะ
อันนั้นเป็นวิธีการหนึ่ง ได้ไง
เออ
เราเป็นผู้ถูกนวดเราต้อง feedback
เรา
เขาไม่อันนั้นคือหมอแต่ละคนมันมีเทคนิควิธีไม่เหมือนกันแล้วมีความฝังใจวิธีการของตัวเองตัวเองต้องการแบบ ฉันว่าทำตรงนี้ฉันได้ผลมันได้ผลกับบางคนแต่มันอาจจะแย่กับบางคน มันถึงไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นมันต้องมีมาตรฐานมี GMP ด้วย ถูกไหมต้องวิเคราะห์สรีระร่างกายคนไข้ด้วย เห็นไหมมันต้องมีความละเอียดอ่อน ไม่ใช่ว่าจากจะนวดก็นวด ต้อง
ไล่เส้นไล่แบบงมจนแบบโอ้พอขึ้นมาจนระบมจนช้ำจนแบบ
ระบม จ้ะ หนึ่งเขาเน้นย้ำมากเกินไป และขนาดมากความไม่พอดี เห็นไหมจุดนั้นไม่ต้องเป็นนวดนานหรือทำไมนวดพอดีพอดีหรือบางทีใช้เทคนิคอื่นเช่นใช้ลูกประคบใช้หินร้อนใช้อะไรมาประกอบไม่จำเป็นต้องนวดอย่างเดียวครับ เพราะการนวดคือการใช้แรง แรงที่มากเกินไปมันจะทำให้บอบช้ำ แล้วถ้าร่างกายเขาบาดเจ็บอยู่แล้วถ้าแรงมากเกินไปเกิน limit ของระยะการบาดเจ็บก็บาดเจ็บเพิ่มเติมได้ นั้นพึงจำเสมอว่า มันเป็นดาบสองคม นะเราไปถูกนวดเขามาก็เลยเข็ดถูกไหม ไม่มีความแต่ถ้าเรานวดแล้วสบายดีขึ้นฉันก็ติดใจอ่ะ นั้นอยู่ที่ตรงนี้ด้วยลูก จำสิ่งพวกนี้ให้ดี ข้อเท้าแพงพวกนี้ พังผืดเอ็น นะพวกนี้ทำงานหนักเกินไปปวดเมื่อย นะครับ ไม่ถึงกับการฉีกขาดอะไรพวกนี้ก็สามารถนวดได้ นะไปวิ่งวิ่งมาแล้วเมื่อยทำงานหนักแล้วเมื่อยตรงนั้นเมื่อยตรงนี้ปวดบ่าปวดคอปวดไหล่ อันนี้ก็มาหาเราหานวดมาหานวดทั้งนั้นแหละ เพราะรู้ว่าการกินยามันก็บางคนก็เลือกการกินยาฉีดยาก็มี แต่ก็รู้อยู่ว่าผลข้างเคียงก็มีทุกอย่างมัน มีดีมีด้อยหมดแหละนะครับ บางคนมีปัญหาเรื่องท้องผูกก็สามารถนวดกระตุ้น ให้เกิดการขับถ่ายได้อันนี้ถ้าเรียนในระดับ การรักษา หรือนวดตามจุดต่างๆที่จุดฝังเข็มหรือในตำราแบบโบราณเราที่นวดตรงนั้นตรงนี้แก้นู้นแก้นี้มันก็มีเยอะแยะ ตำราเนาะ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้น11ข้อที่สามารถนวดได้ นะเพราะฉะนั้นเห็นว่า หมอนวดของเราผลิตเท่าไหร่ไม่พอ จริงนะไม่พอจนเกิดหมอนวดเถื่อนขึ้นมาเยอะแยะ เพราะอะไรเพราะมันความต้องการมันสูงพอความต้องการสูงเรียนยังไม่ทันจบหรือไม่เรียนหรือครูพักลักจำหรือนวดนวดนวดจำไปก็เกิดขึ้นเยอะ แล้วก็ไม่ได้เรียนถูกต้องมันก็เกิดความผิดพลาด มันก็เลยเสียภาพพจน์ของหมอจนบางครั้งเห็นไหมที่ไปดัดคออะไรกระดูกคอเคลื่อนเขาตายร้านหมออื่นก็มีปัญหาตามไปหมด ใช่ไหม ร้านหมออื่นแทนที่จะได้ลูกค้าก็อ้าว คนก็กลัวไม่อยากไปนวด ภาพฝังใจ เห็นไหม แต่ถ้าเราแต่นวดเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับว่าเดี๋ยวนี้เป็นมรดกของโลกไปแล้วนวดไทยเรา เห็นไหมทุกคนก็ไปนวดทำมาหากินกันช่วยเหลือคนโอ้มันก็เป็นรายได้ที่ดีมาก โดยเฉพาะต่างประเทศนี้ นะราคาการนวดอะไรต่างๆก็สูง
เอา
บางคนบอกเอาเงินไปใส่เอาขังไปใส่เงินเลยเอาจริงๆแต่หาหมอนวดยาก
ถ้าไปทุกที่
ไปถูกที่ถูกอะไรเนี่ยที่เขาต้องการต่างประเทศเนี่ย เขาเจริญด้านเทคโนโลยี เจริญทางด้านการแพทย์ แต่ทำไมเขาเลือกที่จะนวด ก็เพราะว่าการนวดของเราไม่ต้องใช้ยา
มันผ่อนคลาย
แล้วก็มันเป็นเขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์เป็นศิลปะ นะเป็นศิลปะที่เขาชอบพวกเราเนี่ยพวกเราหา คนไทยเราเนี่ยไม่ได้ ถ้าบอกว่าเทคโนโลยีเนี่ยเราสู้เขาไม่ได้หรอก แต่เราสู้กันได้ด้วยวัฒนธรรมศิลปะของเรา
แต่เรา
เห็นไหมเราไปขายมวยไทยศิลปะมวยไทยขายศิลปะการนวดไทยเห็นไหม ศิลปะการรำวัฒนธรรม
อืม
เนี่ยนั้น
ท้องถิ่นของเราแบบแต่ละ
ของอาหารการกินของเราเห็นไหม
ภาค
วิถีชีวิตของเราที่เป็นแบบเรียบง่าย
เรียบง่าย
เป็นแบบวัฒนธรรมเนี่ย
ซึ่งต่างประเทศเขาไม่มี
นี่แหละ เขาเร่งรีบทำแต่เนาะมีแต่ไฮเทคไฮเทค
เทคโนโลยี
แต่เราเนี่ยเรามีจุดขายของเราก็คือซอฟต์พาวเวอร์นั่นเองที่รัฐบาลก็ส่งเสริม
ที่ส่วนใหญ่ต่างประเทศเขาก็ชอบเมืองไทยก็ตรงนี้
จ้า หน้าตาของเราก็ยิ้มแย้มแจ่มใสสยามเมืองยิ้ม วัฒนธรรม แล้วก็เป็นที่ต้องการหมายปองของชาวต่างชาติให้เรา เนาะเป็นเมียชาวต่างชาติกันเยอะ
ลูกค้ามา
คนไข้ป่ะ
เกินค่ะ
ฮะ
อันนี้บางทีบางคนน่ะที่ไปแบบเขาชอบไปเที่ยวอยู่พัทยาใช่ไหมคะ
เขตอื่นเขาไม่ค่อยเน้น
พัทยาหรือไปแบบป่าตองสมุย
จ้าจ้าไปแหล่งท่องเที่ยว
คือมันจะมีทั้งสองอย่างนี้ใช่ไหมทั้งแอบแฝงบางทีเขาก็จะเข้าไปคือบางทีเขากลับบ้านเขาไปอย่างเงี้ยเหมือนเออฉันเคยไปแบบไป
จ้า จ้า
แบบนี้
ไทยมาไทยมาศาสตร์ก็คือต้อง
อืม
อะไรนะต้องทำอย่างนี้ให้ฉันได้ต้องทำอย่างนี้ให้ฉันได้ก็บางทีคือปล่อยอ่ะบางทีก็คือแบบจนพี่สาวก็บางทีแบบ
<laughs>
มาแรกคือต้องกดดันประมาณว่าคือมันมามันไม่รู้อ่ะคือมันแค่แก้ผ้าให้นวดอย่างเงี้ยก็จำใจต้องนวดอย่างนั้นอ่ะ
แกด่าเลยว่าแต่ยัง
เออ เออ
เอา
แบบจะด่ามันก็ไม่ได้อย่างเงี้ยแก
อันนี้แหละ ก็ต
มันขนาดนั้นเลย้
องมีกฎเกณฑ์อยู่เหมือนกัน นะ โอเคเดี๋ยวพักนิดนึงก่อน
ต้องไปสู้กับลูกค้าอีก
โดนไข้ป่ะ
ค่ะประเด็น ครับครับครับ